เอ่อโลสวัสดีครับวันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor แล้ววันนี้เราจะมาสรุปอีเวนต์กันแล้วกันไม่ต้อง stream หรอกวันนี้เพราะว่ามันไม่น่ามีอะไรเยอะนะ มีแต่อีเวนต์ย้อมแมวทั้งนั้นเลย แมวทั้งนั้น อันนี้ก็ย้อมแมว <laughs> แมวแน่นอนอันนี้เดี๋ยวไปดูหน้าดานแล้วกันอันนี้ อันนี้ skill ค่อนข้างดีนะกันไฟตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ กัน damage ด้วยนะ Advanced Trooper สามร้อยสำหรับมือใหม่ก็ค่อนข้างเจ๋งนะอีเวนต์นี้ก็รีบไปทำกันซะ ส่วนมือเก่าก็ไม่ต้องทำก็ได้ <laughs> มันน่าจะทำกันไปหมดแล้ว อันนี้อะไรม้าเพิ่มรางวัล เดี๋ยวเข้าไปดูหน้าดานว่ามีอะไรเพิ่มมา คิดว่าน่าจะเป็นเพชรพลอยนะอันนี้ ไปเน็กโตไปกันอย่างรวดเร็ว อี เอ็กซ์ พี สามล้าน นี่ รวมแล้วสามสิบล้านทั้งหมด วันแรกได้แสนห้าสามแสนเนี่ย ก็ลงไปทุกวันจนถึงวันที่สาม รวมแล้วสามสิบ M นั่นแหละ ไม่อัพหรอกสามสิบ M เพื่อแรกๆอาจจะอัพหลังๆคงไม่อัพหรอก ต่อไป อันนี้อะไร เออนี่ก็ดูจะเหมือน <laughs> โค้ดเก่าอะไรเนี่ยคิริตู land is open คิริตู land เปิดแล้วนะจ๊ะ คือดูจากชุดอวตารแล้วมันเก่าแน่นอนอะโบราณสดๆ Steel Armor Critical Rate หายไปร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้ buff กันกระตุกมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์โคตรกากเอาไปเก็บไกลๆเดี๋ยวนี้ อันนี้เพิ่มเลือดไม่ใช่ดิลดอัตราการใช้ item กับฟื้นฟูลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่เพิ่ม max เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้อาจจะมีประโยชน์กับมีดที่ใช้ฟันธรรมดาก็ได้นะ เพราะมันเพิ่มเลือดตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่ก็เฉยๆอยู่ดี เอาไปเก็บให้หมดทั้งสองอันนั่นแหละ อันนี้ก็ อีเวนต์ย้อมแมวเหมือนเดิม skill นี้ เมื่อเรามี buff critical rate buff ที่เพิ่มโอกาสติด cri อ่ะ จะเพิ่ม damage หนึ่งร้อยถ้วนทุกการโจมตีโคตรกากเอาไปเก็บไกลๆทั้งคู่เลย กากพอกันเลย อืม ไม่มีอะไรอะอีเวนต์เก่าอันนี้ ย้อมแมวสุดๆ skill ค่อนข้างกาก ไม่ต้องใช้หรอกเอาไปเก็บซะ อันนี้ เออ อีเวนต์ใหม่หรือเปล่า ครบรอบสิบปี Anniversary Get New Sword Golden Guardian Stamp อะไรวะ ก็คือ Get Stamp อย่างเดียว แล้วก็เพชรพันหนึ่งใช่ไหม ไม่แน่ใจนะนี้จำไม่ได้ว่าเก่าหรือใหม่ ต้องดูก่อน มันดูเหมือนจะเก่าหรือเปล่า แพ้แทงแทงดินอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมแล้วกัน ต่อไปกาชาบูธไม่ต้องสนใจ มีกาชาใหม่โคตรกาก <laughs> กาชา Accel นะ เลเปีย Accel สี่ฮิตโดนตัวเดียว เพิ่ม เอ่อ เป็น เป็น debuff นะ ทำให้เราเพิ่ม crit rate กับ damage ยี่สิบสองอะไรนะหุ้ยสองเปอร์เซ็นต์ per stack ยี่สิบวิ อันนี้เป็นท่าที่ใช้ทีมมอนปะอ๋อ มันมี debuff กับ buff นะ มีทั้ง debuff ทั้ง buff เลย ก็คือมีทั้ง ไม่ใช่ใส่มอนใส่เราเนี่ยแหละ ก็คือจะเพิ่มค่า critical rate กับ damage แล้วก็จะมี debuff ใส่ตัวเองด้วย เมื่อ hit switch ไม่ใช่ดิ อันนี้อันนี้ trigger debuff damage take your take ก็คือเราจะโดน damage แรงขึ้นนั่นเอง ศูนย์จุดห้า per stack จิ้มสวิตช์ทีเดียวบวกเก้าก็เกือบสิบก็ตีกลมๆไปสักห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเก้าสิบเก้า stack ก็โดนแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ก็คือเพิ่มค่า crit rate แต่ว่าเรารับ damage แรงขึ้นนั่นเอง ค่อนข้างกากเอาไปเก็บเดี๋ยวนี้ มีก็ Accel เหมือนกันนะ อืม switch grade หกสิบสี่กับเบรกยี่สิบเก้า ไฟ element damage ก็เพิ่มเพิ่ม damage ธาตุไฟ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ per stack ไม่ใช่เมื่อเราใส่เซก้าสี่ใบหรือมากกว่า ในเซตเราจะได้ burn สิบ stack burn สิบ stack ใส่ player เหรอ ใส่ตัวเองทำไมวะ เดี๋ยวนะ ใส่ใส่ตัวเองเหรอ Effect the player สามสิบวิน่าจะ frame ใส่ตัวเองเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ อาจจะมี combo กับอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าทำทำเพื่อ ไม่แน่ใจว่าใส่ศัตรูใส่ตัวเองนะ มันไม่ได้เขียนว่า debuff หรือ buff อะแต่แต่น่าจะใส่ตัวเองนะสามสิบวิ มันมีท่าบางท่าที่ทำให้เราติดไฟอยู่อะติดไฟแล้วเราจะแรงขึ้นเลยประมาณนี้มันจะมีท่าแบบนั้นอยู่อะอาจจะใช้กับแบบนั้นอะเอาง่ายๆนะกากเอาไปเก็บทั้งคู่เลยไม่ต้องใช้หรอก ไม่มี skill ไหนดีเลยตัวนี้ผ่านไปเถอะ <laughs> ข้ามได้ข้าม อ่ะต่อไป อันนี้ก็ซิลิก้าไม่มีอะไรก็ลงไปเฉยๆลงไปวันละครั้ง ทั้งหมดเจ็ดวันหรือเท่าไหร่วันถึงวันที่สามวะน่าจะเจ็ดวันมั้งเจ็ดแปดวันนี่แหละ หรือว่าสิบเมื่อกี้ไม่ได้นับเลยว่ากี่เท่าไหร่ก็ลงไปลงไปเถอะรวมๆแล้วไม่ได้แค่สามสิบ เอ็ม อี เอ็กซ์ พี อ่ะสามสิบ เอ็ม อี เอ็กซ์ พี ก็ไม่น่าเยอะเท่าไหร่เปิดที่เราใช้ตอนเลเวลสองร้อยสามสิบกว่านี่เนี่ยดูให้ แต่ไม่รู้ว่าเลเวลแรกๆอาจจะเยอะก็ได้นะ แต่เลเวลหลังๆเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่หรอกสามสิบ เอ็ม ใช่ไหม อี เอ็กซ์ พี ที่ต้องการเก็บของเวลนี้อยู่ที่ร้อยหกสิบล้าน อันนี้ได้สามสิบล้านก็ประมาณหนึ่งใน อืมหนึ่งในสี่วะหนึ่งในสี่หนึ่งในห้าอะไรประมาณนี้ก็ไม่เยอะ <laughs> กากอยู่ดี อ่ะ ดูนี้ดีกว่า ดันใหม่ดันเก่าว่ามา มาถึงก็ซัดเลยเราไม่มีเนื้อเรื่องเลย เฮ้ย ดันใหม่หรือเปล่าเนี่ยไม่เคยมี ดันใหม่แน่ๆ ใหม่บอกว่าวะเดี๋ยวดูของที่เคยแลกก่อนมีไหมไม่มีด้วย เอออาจจะเป็นดันใหม่นะ ได้เพชรพันหนึ่งอย่างนั้นเหรอ โอเค โอเค จัดไปวัยรุ่น แน่นอนว่าเราจะใช้เลเปียไฟอยู่แล้ว ไม่เอาดีกว่า เอาเป็น จำไม่ได้ว่าใส่อะไรไว้ใน connect ดูก่อน น่าจะเป็น อันนี้แหละ ฟูเบิร์ดน้ำ ไปลองกันดีกว่า โอ้โห มี skill ที่ต้องใส่ด้วยอะเอาไว้ก่อน ไม่รีบ ไม่รีบ ไอจุดแดงๆเมื่อกี้คือถ้าเราใส่ skill ตามจุดแดงๆที่มันบอก เราจะได้ point มากขึ้นนะ แต่นี่ผมลองตีดูก่อน ขี้เกียจใส่ รีวิวแบบรวดเร็ว บอดัสพรีเมียม เหมือนจะเป็น แบบเวลาแล้วเนี่ย เฮ้ย ใส่ผิดท่า เอาไปจับจำกัดเวลาว่ะ อืม โอ้เป็นบอสแบบนี้ก็ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ปูเบิร์ส มาเป็น wave อะมาเป็น wave มาเลยครับน้องออกคุง ไปตายแล้วเปล่าเราอะ บืมเขาให้หนึ่งดอก เอาไปอีกหนึ่งดอกมาละ อืม มาเป็น wave ความจริงเอา skill หมู่มาน่าจะดีกว่า skill คงหอกอะไรแบบนี้ หอกดินผมน่าจะมีอยู่นะ อืม แต่ผมเห็นเป็นประเภทแทงผมก็เอาเลเปียครอบจักรวาลมาแทงอยู่ดี แต่เอาหอกมันน่าจะน่าจะดีกว่าไอ้ตัวนี้มีการ recollection ด้วยนะ มันโยนอะไรใส่วะนั่น อืม ฟูเบิร์ด เอื้อเอาไม่ใช่ wave หรอ มีสาม wave แปลว่ามีแค่สาม wave โอเค ก็ไม่นานเท่าไหร่สาม wave ชิวๆยัดแต่นี้สามพันห้านะครับ ดูที่เราต้องการเท่าไหร่ ทั้งหมดที่เราจะได้เพชรหนึ่งพัน แต่ของอย่างอื่นน่าสนนะแปดหมื่นสอง นี่รอบสามพันห้าแบบยังไม่ได้ใส่ของเพิ่มสกอร์ ใส่เพิ่มสกอร์อาจจะสักสี่ห้าพัน ก็ไม่นานนะ ประมาณยี่สิบห้ารอบประมาณนั้น น่าจะได้ โอเคละ อันนี้เราก็ไม่ต้องรีบ เรื่อยๆเรื่อยๆ มีแต่สแตมป์ให้แลกทั้งนั้นเลยเนี่ย ของก็ไม่มีอะไรน่าแลกเท่าไหร่ ก็ใครอยากใครขาดแคลนของตีบัวก็แลกไปเพชรพลอย อันนี้มีของรางวัลให้แลกมากขึ้น ให้เดาว่าต้องเป็นเพชรพลอยอย่างแน่นอน นี่ไงสามแถว มีไอ้นี่ให้แลกเพิ่มอีกห้าอัน อืม แล้วก็พวกข้างล่างมีปะ เนี่ยพวกยา มียาแลกเพิ่มแค่นั้นแหละ เพิ่มนิดหน่อยแล้วก็ตังโอเค เอาไปเก็บให้หมด อะไรว่าตรงนั้นตรงนั้นมีอะไรอ๋ออีกอีเวนต์หนึ่งคิริตูแลนด์ เอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย คิริตูแลนด์ทิเกสเอาไว้ทำอะไรวะเฮ้ยแต่ได้เพชรร้อยอย่างนั้นเนี่ย จัดไป <laughs> อะไรเนี่ยบอสตัดแปะ บอสคอสเพย์เป็นคิริตูโคงเฉย ไออันหลังนี่หลอนดูนะไอไอไอข้างหลังไอลูกโป่งดูหลอนๆนะข้างหลังเมื่อกี้ โอ้ได้เพชรย้อนหนึ่งเป็นสองร้อยแล้ว ค่อนข้างเจ๋งโอ้โหคิริตูโคงเวอร์ชันยักษ์ใหญ่บิ๊กเบิ้มตายไปซะ เออ ย้อมแมว ก็คือแม่งดินแดนอลิสแลนด์นะอันเนี้ยแล้วก็เปลี่ยนเป็น <laughs> เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีของคิริโตะคุงโคตรย้อมแมวย้อมทั้งเมืองเลยอันเนี้ย ย้อมแมวทั้งเมือง ให้ตายเถอะ โอ้ย ยูจิโอแม่งใส่ชุดอุบาทชิบหาย ยืนขวางซะด้วยนะ อีกร้อยหนึ่งเป็นสามร้อยแล้วนะสามร้อย skip ปืออย่างเดียว เออนี่คุยเฉยๆได้สามได้เพชรสบายชิวๆ เอาอีกเอาอีก หืมอะไรวะเนี่ย เอาตั๋วไปทำอะไรก่อน คอยออฟคิริโตคุง มันมี easy hard มี challenge quest ที่ยังไม่เป็น quest วนด้วย อ่ะอันนี้ได้สองร้อย คือเราต้องดูดีๆนะอันไหนเป็นวนๆแปลว่าเราเคยทำแล้วแน่เลย เลือกอันที่ยังไม่เป็นวนๆแล้วกัน กดเข้าไปดูได้ อันไหนได้เพชรก็เอาอันนั้น คิริโตคงไปตายซะ โอ้ตัวนี้ถึกเหรอเนี่ย ทำมันเล่นไป เออ เออฟูเบิร์ดโด บึ้ม ไอ้ข้างหลังโคตรหล่อนะเหมือนการ์ตูนเรื่องอะไรที่เป็นผีๆอ่ะ มันเป็นวนๆแล้วเหมือนไอ้ไอ้วนๆนี่หมายความว่า quest ซ้ำนะ เนี่ยอันไหนเคยทำแล้วว่าจะเป็น quest ซ้ำ ดูก่อนมีอะไรให้แลก มีเพชรหรือเปล่าเออ skill โคตรกากโอ้โห อะไรเนี่ยเศษตีอาวุธอาวุธโอ้โคตรกากโอ้ไม่น่าทำแล้วของกากมาก อันนี้อะไรเอ่อฟื้นเลือดพันหกในปาร์ตี้ เหรียญคิริตูคุง เอาไปแลกของข้างล่างนี่แหละแลกชุด ชุดนี่มีหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โคตรเก่ามีอะไรที่มันสร้างสรรค์คนนี้ไหม คือถ้าไม่ได้เพชรเราก็จะไม่ทำอะไรต่อนะอีเวนต์นี้ปล่อยปล่อยวางเลยเนี่ย skill พวกนี้เราน่าจะมีหมดแล้ว พร้อมบทรีเมค อืม ไหนดูดิ นี่เพชรพันสามเลย โอเค มีอะไรอีก อ่าไหนนี้ดีๆ อันนี้ให้ให้ห้าร้อยเพชร เมื่อกี้ผมได้มาเท่าไหร่วะ น่าจะได้ครบแล้วแหละ เพราะว่าคุยไปคุยไปสามรอบได้รอบละร้อย แล้วก็ทำ quest ตรงนั้นอีก สองร้อยปิดท้ายก็เป็นห้าร้อยพอดี แล้วเราได้เพชรครบแล้ว น่าจะอีเวนต์นี้ห้าร้อยเมื่อกี้ครบแล้ว ที่เหลือเอาไปเก็บให้หมด กระโปงมามาก อ่า ต่อไป ได้เพชรแล้วก็ลาก่อนอย่างเดียว อันนี้ อันนี้ เออ ด้านนี้มันอยู่ไหนเนี่ย เผื่อใครยังไม่ได้ไปนะ เดี๋ยวพาไป เผื่อบางคนมือใหม่ไม่รู้ไปยังไง อืม มันต้องอยู่แถวแถว เอาเป็นว่าถ้าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนก็ จิ้มนี่เลยฮะ แล้วก็ จิ้มที่ list event นะฮะ ก็เลือกครับ เลือก แล้วก็จิ้มที่อันนี้ครับ เข้าไปแบบนี้เป็นต้น ดูก่อนว่าได้เพชรหรือเปล่า สำหรับผู้เล่นเก่าอ่ะ น่าจะได้นะ นี่อยากได้ห้าสิบ โอเค โอเค อย่างน้อยมันก็ได้เพชรวะ ตัวอะไรวะนั่น น่าเกลียดจัด อ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้เลยดีกว่าว่าได้เท่าไหร่ อ่ะโอเค น่าจะหมดแล้ว เราทำวาร์ปมาตอนจบเลย <laughs> ดูได้เท่าไหร่ ว่ามา สำหรับผู้เล่นเก่า นะดูก่อน ผมว่ามันน่าจะเคลียร์หมดแล้ว <laughs> เคลียร์หมดแล้ว ไม่มีอะไรพิเศษที่เราต้องทำแล้ว หมดเกลี้ยง ไม่มีอะไรให้แลกด้วยอีเวนต์นี้ เมื่อกี้เหมือนจะได้บัตรอะไรมาไม่รู้อ่ะ เออ ดูให้ก่อนแล้วกัน ได้ทั้งหมดสองร้อยได้มาสามร้อยนะ ผู้เล่นเก่า สามร้อยตึงๆ ไปดูที่ trader กันแหละ เหมือนเมื่อกี้จะให้ตั๋วอะไรมา น่าจะตั๋วของอีเวนต์ข้างนอกอันเดียวกันแน่เลย อ๋อไม่ใช่อีเวนต์นี้ เมื่อกี้มันให้อันนี้มาร้อยใบ คือ skill ไม่ต้องพยายามปลดหรอกนะ มันไม่มีประโยชน์ ของแรกอย่างอื่นก็สำหรับผู้เล่นใหม่อย่างเดียวนะ ผู้เล่นเก่าก็ไม่มีประโยชน์ ดูดิแบบสี่พันห้าพันเก้าพันมันไม่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะ skill นี่ก็ไม่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะเอาไปเก็บให้หมด ประมาณนั้น ตู้กาชามาแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีตู้ใหม่ปะเห็นแวบๆแป๊บหนึ่ง นี่นี่มีตู้นี้ เฮ้ยเก็บตังค์เปิดตู้นี้ดีกว่า ตู้ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ชอบเจ็บๆชอบความเจ็บปวดต้องตู้นี้เท่านั้น มาวันไหนไม่รู้นะอ๋อมีอันนี้ด้วยดีกว่า <laughs> หรือว่ายังไม่มา เมื่อกี้เข้าไปในเกมไม่เห็นมีเลยในตู้ Excel เนี่ยไม่ผู้เล่นใหม่ไม่ต้องไปแตะต้องมาแล้วข้ามไปเลยไร้ประโยชน์ มาเสี่ยวตู้นี้กันดีกว่า ตู้ตัวตึง อ่ะไปดูอันเมื่อกี้กันรอเลยรอตู้เมื่อกี้ดีกว่าน่าจะตื่นเต้นกว่าตู้ห้าพัน เมื่อกี้มีอีเวนต์น้องยุ้ยกดที่ list event เหมือนเดิมแล้วก็จิ้มอันนี้ จิ้มรูปน้องย้วยไปเลย ผมน่าจะทำแล้วมันเลยไม่เด้งมาหรือเปล่า แล้วก็เลี้ยวขวามาฝั่งนี้ อันนี้ผมไม่เคยข้ามหรอวะ แพ้ฟันน้ำด้วย ดูก่อนมีอะไรให้แลกบ้าง อืม ไม่มีอะไรมีเม็ดมะม่วงยังแลกไม่ครบเลย เอาเป็นว่าอีเวนต์เก่าแล้วกันอันนี้ ย้อมแมวค่อนข้างย้อมแมวอยู่ ใครยังไม่แลกเพชรก็มาแลกเพชรซะประมาณสามร้อย เอ้ยแต่เรามีกระบวนท่าใหม่แล้วนี่หว่า แสนสี่อาจจะไหวก็ได้ไปลองกระบวนท่าใหม่ดีกว่า ก่อนจากลาวันนี้อันนี้น่าจะหมดแล้วแหละอีเวนต์สุดท้าย ไปซ้อมบอสแป๊บหนึ่ง ตีเข้าเปล่าวะน่าจะเข้าแล้วมั้ง เพราะว่าเรามีท่าใหม่แล้วยังไงล่ะ ควานวาลีกระบวนท่าที่สิบสาม โยกหลบและดิจิทัล อือหือถึกมาก เอาแม่งเอ้ยไม่โดนอีก เยี่ยมไปเลย เบิร์ส เบิร์สตมีม ซึม ซึมโหถึงวะถึกนะเนี่ยทำมันเล่นไป อือหือ เฮือแสบไส้โอ้โหแสบแสบแสบถอยมาก่อนดิ อือหืออือหืออือหือแสบแสบมากแสบมาก แสบไปถึงซวง โอ้โหหมื่นเจ็ดเลยเหรอ เบิร์สตรีม อือหือ รีคอลเลกชัน ไม่รอแม่งแล้วอืมมี double damage อยู่เมื่อกี้ไงเออว่าไม่ต้องรอเออหกล้านไป อืม จัดไปกูฮารุคุงบึ้มบั้มบึ้มบั้ม โอเคแสบเริ่มแสบเริ่มแสบโอ้ โอ้ทางทางหลบอยู่ไหนโอ้โอ้ยกินตดมันแรงเหลือเกินโอ้ โอ้ยหายใจก่อนไอ้เชี่ย มันอยู่ไหนเนี่ยเกือบหาที่หายใจไม่เจอเลือดเหลือหนึ่งอ๋อยา โอ้ยเลือดเด้งแป๊บอ๋อบัตเทิลฮิลลิ่งฮิวฮิวฮิว แสบมากอะแต่ละดอก นี่ขนาดมีปานวารียังเหนื่อย ไม่มีปานวารีจะเหนื่อยขนาดไหน อืม เบิร์สตรีม มันมีบัฟรีคอลเลกชัน ซึมเขาให้ลบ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 ใจเย็น เย็นไว้พวก หาเหลี่ยมหาเหลี่ยม จบแล้วมันจบแล้วโคตรตึงกับตัวนี้ เตรียมตายไปซะ เอาแล้วนะ เอนชานอามาเบนโด ตึม ถ้ายูจีโอคุงนั่นเองเพื่อไปตายซะ ตีให้จบภายในสองนาทีนี่คนเดียวไม่น่าไหววะ ต้องเรียกคนอื่นมาช่วยนะเนี่ย สี่นาทีเลย เนี่ยสองนาทีเราจะได้อันนี้เม็ดมะม่วงสิบห้าเม็ดเลยนะ ต้องไปเรียกกำลังเสริมแล้วจังหวะนี้สี่นาทีครึ่งกันคนเดียวไม่ไหว นานไป ต้องเบิกตัวปานวารีมาเพิ่มแล้วเนี่ยน่าจะไหวหลายๆคนอ่ะ โอเค วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วน่าจะครบทุกอีเวนท์ที่เรารีวิวได้แล้วโอเคครับวันนี้ก็นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ไปนอนแล้วนี่ มีเตียงไปนอนได้ See you again โอ้โหวิวดีวิวดี next time.